ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาเติมเกมนะครับผมร้านที่มีชื่อว่า Stella Go Plus นะครับผมร้านนี้นะครับผมมีเกมมากหน้าหลายตาให้ทุกคนเลือกเติมกันนะครับผมรวมถึงราคาก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับและปลอดภัยไว้ใจได้นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าทุกคนนะครับผมอยากเติมเกมราคาถูกๆนะผมก็สามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผมผมก็ยังใช้บริการอยู่เองนะครับผมถ้าใครอยากถูกกว่าเติมเองก็ต้องร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้นนะทุกคนนะก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
Okay.
สาม ดี เอ้ยไม่ สาม ดี ธรรมดาแล้วกันนะครับผมก็อยู่ในเซิร์ฟจีนนะครับผมเออเซิร์ฟจีนแหละนะน่าจะเซิร์ฟจีนนะครับผม <laughs> ไม่ได้รีวิวนานปวดหัวไปหมดแล้วก็อยู่กับ NT เหมือนเดิมนะครับคนดีคนเดิมนะผมเพิ่มเติมคือก็อยู่กับเกมนี้เกมเดิมนะฮะโอเคมาซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำตามสัญญาเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผมที่เราเคยพูดไปบ่อยๆนะครับผมเราก็จะทำให้ตลอดนั่นเองนะฮะซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็จะมาทำตามสัญญาในเรื่องของการที่เราจะมารีวิวตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับผมที่เพิ่งเข้ามาในเกมนะครับผมรีวิวที่นี้นะครับผมจะเป็นการแปล skill ก่อนนะครับผมถ้าแบบว่าเจาะลึกแบบว่าให้ไปต่อสู้ด้วยนะครับผมพาไปดูแบบโมเดลอย่างไรพวกเนี้ยอาจจะไม่ได้ไปขนาดนั้นนะครับผมน่าจะมาอยู่แค่การที่แปล skill เฉยๆแล้วกันนะทุกคนนะก็ตั้งชื่อคลิปเลยว่าแปล skill ตัวละครเสี่ยวไป๋นั่นเองนะจ๊ะซึ่งณตอนนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วครับผมว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมมีมาแค่ร่างเดียวนะครับผมก็คือร่างสองยังไม่มานั่นเองนะครับผมพูดตรงๆเลยนะครับก็คือโมเดลของเขาก็ถือว่าสวยอยู่นะทำออกมาได้ที่พอสมควรนะครับผมก็ถือว่าให้อภัยได้นะครับผมนี่นะครับผมก็ถือว่าน่ารักน่าชังกันอยู่นะครับผมแต่ยังไม่มีร่างสองนั่นเองนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องการแปล skill เลยละกันนะครับผมคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปละกันนะครับเดี๋ยวขอดูนี่ก่อนละกันนะครับผมสำหรับวงแหวนที่แนะนำละกันนะผมวงแหวนที่แนะนำก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันนะครับผมก็จะเป็นของสายแท้งทั่วไปอยู่แล้วนะทุกคนนะไม่มีอะไรมากมายเนาะโอเคมาเริ่มที่ skill ที่หนึ่งนะครับผมโจมตีเป้าหมายตัวเดียวนะทุกคนนะและทำให้เป้าหมายนะครับผมติดสถานะเลือดไหลได้ด้วยนะครับผมซึ่งสถานะเลือดไหลนะครับผมก็จะลดการโจมตี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเวลาห้าวินาทีนะครับผมและก็สามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดห้าชั้นด้วยซ้ำนั่นเองนะจ๊ะอะไรประมาณนั้นเลยเนาะต่อไป skill ที่สองนะครับผมเมื่อเลือดน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวละครตัวนี้เท่านั้นนะทุกคนนะเลือดน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะใช้ skill นี้นั่นเองนะครับผมซึ่ง skill นี้มีชื่อว่ากระหายเลือดนั่นเองนะครับผมซึ่ง skill กระหายเลือดทำอะไรได้นะครับผมก็จะฟื้นฟูนะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายเมื่อหยุดสถานะนี้ก็สมมตินะครับผมถ้าตัวละครตัวนี้เลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยและถ้าติดสถานะปุ๊บตัวอื่นมาโจมตีมาโจมตีนะครับผมมันก็จะเปลี่ยนการโจมตีนะเป็นการฟื้นฟู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายนะครับผมในการโจมตีนั่นเองนะจ๊ะซึ่งสถานะนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมเอาไว้ฮิวเลือดในตอน late game ได้อยู่นะครับผมถ้าโดนหอกสมุทรทิ่มมาน่าจะเพิ่มเลือดได้เยอะพอสมควรเนาะโอเค ถือว่าไม่เลวเลยนะครับ ต่อไปสกิลที่สามนะครับผมทำ damage เป็นวงกลมนะครับผมก็ไม่หมู่แล้วก็ไม่เดี่ยวนะครับผมก็จะเป็นวงกลมแล้วกันนะทุกคนนะ และทำให้เลือดไหลเป้าหมายนะครับผมก็คือทำให้เป้าหมายติดสถานะเลือดไหลด้วยแหละครับผมทำ damage เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับผมของตัวเองนะฮะเป็นเวลาต่อวินาทีด้วยซ้ำนะครับผมสกิลนี้ก็ถือว่าน่าจะแรงอยู่นะครับผมแต่ก็น่าจะไม่ได้แรงมากนะครับผมก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมโอเค ต่อไปสกิลที่สี่ครับผม การโจมตีปกติสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับผม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดในปัจจุบันนะครับผมก็เท่ากับว่ายิ่งเลือดเยอะน่าจะยิ่งตีแรงขึ้นนะครับผมก็เท่ากับว่ามีความเสียหายเพิ่มเติมเข้ามาให้เราแรงขึ้นนิดนึงละกันนะทุกคนนะก็ถือว่าไม่ไม่เลวละกันนะครับผมแต่สำหรับผมไม่จำเป็นครับเพราะว่าเป็นตัวละครสายแทงไม่จำเป็นต้องมีสกิลนี้เนาะถ้าเป็นแบบว่าเพิ่มพลังโจมตีเพื่อนๆน่าจะดีกว่าละกันเนาะโอเคต่อไปสกิลที่ห้าครับผมทุกครั้งที่ เอช พี ตัวเองลดลงทุก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพิ่มเกราะให้กับตัวเองครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนะครับผมซึ่งเกราะนี้นะครับผมจะขึ้นอยู่กับ เอช พี สูงสุดของตัวละครเสี่ยวไปนะครับเท่ากับว่าเราต้องเน้น เอช พี สูงสุดให้กับเขาเนาะซึ่งสกิลนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพราะว่าเขาบอกว่าทุกครั้งที่ลด หก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเขาไม่ได้บอกว่าลดครั้งแรกแปลว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆครั้งก็ได้เกราะเรื่อยๆหรอเออนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดเนาะก็ทำให้เราสร้างเกราะได้เรื่อยๆนะครับก็ถือว่าไม่เลวครับเล่นได้ครับสกิลนี้เนาะต่อไปสกิลที่หกครับผมเมื่อใช้สกิลสองเนี่ยผมลดความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสกิลที่สองคือถ้าเลือดตัวเองน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะทำให้เป็นการฟื้นฟู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายทั้งหมดนะครับซึ่งก็จะมีการที่ลดความเสียหายเข้ามาด้วยก็ถือว่าโอเคเลยนะก็ถือว่าทำให้เราเด้งเลือดได้แรงขึ้นรวมแล้วก็โดนความเสียหายได้เบานั่นเองนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะเออทำไปเล่นไปนะครับผมถือว่าสกิล combo กันได้ดีพอสมควรเนาะและต่อไปสกิลที่เจ็ดนะครับเมื่อโล่จากสกิลที่ห้านะครับผมถูกทำลายนะครับเหมือนจะทำให้ทักษะนะครับผมรีกลับมาใช้งานได้เร็วขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเท่าที่อ่านมามันบอกว่าทักษะใช้งานฟื้นคืนชีพเต็มที่นะครับก็ถ้าอ่านแบบตามตัวเลยก็เหมือนเป็นการที่จะทำให้พอโล่แตกปั๊บนะผมก็ใช้สกิลได้เลยอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษด้วยละกันเนาะโอเคต่อไปสกิลที่แปดนะผมก็จะเหมือนเดิมกับเมื่อกี้เลยครับผมเมื่อโล่จากสกิลที่ห้านะครับผมถูกทำลายไปนะครับรักษา เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครตัวเองนั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าโอเคอยู่นะพอโล่แตกปั๊บก็ฮิวเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเอ้ยก็ถือว่าไม่เลวนะครับผมสกิลนี้ถือว่าได้ใช้ในเออในสายของสายแท้งอยู่นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่เนาะ ต่อไปสกิลที่เก้าแล้วกันนะครับผมเมื่อสกิลที่ปล่อยเลือดไหลออกไปนะครับผมเพิ่ม Max เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซ้อนทับกันได้สูงสุดแปดชั้นเลยนะทุกคนนะและมีผลทุกๆสามวินาทีด้วยเอ้ยนี่ก็ถือว่าได้อยู่นะคือเพิ่ม Max เอช พี นะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมถือว่าเยอะพอสมควรนะครับแต่มันกว่าจะใช้สกิลนี้ต้อง late game พอสมควรไม่รู้ว่าจะยืนไหวหรือเปล่านะครับผมต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคต่อไปสกิลที่สิบนะครับเมื่อใช้สกิลที่สามนะครับผมโจมตีด้วยเอฟเฟกต์เลือดไหลเป็นเวลาสิบวินาทีนะครับเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนๆ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหในที่สุดสกิลเพิ่มพลังโจมตีเพื่อนๆก็มีสักทีนะครับนึกว่าจะไม่มีซะแล้ว ก็ง่ายๆนะครับผมเพียงเรากดใช้สกิลที่สามปั๊บนะครับผมก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนๆนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมเออไม่เลวนะครับผมไม่เลวเลยนะจ๊ะแล้วก็มีเอฟเฟกต์เลือดไหล สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมเออได้อยู่นะต่อไปนะครับผมมาดูสำหรับเรื่องดาวกันบ้างละกันนะครับเมื่อสกิลที่สองนะครับผมทำงานนะครับเพิ่ม เอช พี สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสกิลที่สองก็เหมือนเดิมเลยนะครับถ้าเลือดตัวเองน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะเป็นการที่ฟื้นฟู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ได้รับนั่นเองนะครับและรวมถึงก็จะมีพวกแบบว่าเพิ่มเลือดให้กับตัวเองด้วยก็ถือว่าไม่เลวเลยนะครับต่อไปผมพอเป็นกรอบฟ้านะครับเมื่อสกิลที่สองทำงานนะทุกคนนะตัวละครตัวของเขานะครับก็จะโจมตีและดูดเลือดได้เย็ดเคเอ้ยนี่ถือว่าโอเคอยู่นะโจมตีดูดเลือดดูดเลือดได้นี่ถือว่าไม่เลวนะครับผมทำไปเล่นไปนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะดูดแรงหรือเปล่าต้องดูกันอีกรอบนึงแล้วกันเนาะต่อไปพอเป็นสีม่วงนะครับสกิลที่ห้านะครับผมจะเพิ่มโล่เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปผมพอเป็นสีส้มนะครับสกิลที่สิบนะครับผมจาก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทนเย็ดเคโคตรดีนะครับผมคือเพิ่มพลังโจมตีแก่เพื่อนๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆนะต่อไปผมดาวแดงนะฮะสกิลที่เก้านะครับผมเพิ่ม เอช พี สูงสุดเป็น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับซึ่งตอนแรกนะผม เอช พี น่าจะเพิ่มแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคไหมต่อไปผมหกดาวทองนั่นเองนะครับผมสกิลที่ห้านะครับผมเมื่อโล่ของเขาอ่ะถูกทำลายไปใช่ไหมทุกคนก็จะเพิ่มร่างจริงเวลายุทธ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอ้ยยี่สิบแต้มสิเออต้องบอกยี่สิบแต้มเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพราะว่าถ้ารวมจริงๆนะครับผมสกิลที่ห้านี่คือมีลูกเล่นเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มโล่หรือว่าจะเป็นการที่เพิ่มร่างจริงวิญญาณยุทธนะครับผมหรือว่าจะเป็นการที่ ฮิวเลือดตัวเองได้ด้วยเฮ้ยนี่ถือว่าน่าสนใจอยู่นะในสกิลที่ห้านะครับรวมถึงสกิลที่สองนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับมีทั้งตีดูดเลือดนะครับมีทั้งโจมตีแล้วได้เลือดนะครับผมแล้วก็มีทั้งเพิ่ม เอช พี ให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับเอ้ยนี่ก็ถือว่าไม่เลวนะครับผมทั้งสกิลที่สองแล้วก็สกิลที่ห้านะครับก็น่าสนใจอยู่แต่ไม่รู้ว่ามันจะทำให้ตัวละครตัวนี้ถึกได้มากขึ้นแค่ไหนละกันนะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าใน meta นี้นะครับทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าสกิลเดี่ยวมันแรงมากรวมถึงนะครับผมสกิลหมู่ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับผมก็แรงเหมือนกันเนาะซึ่งกว่าจะมาถึงแบบว่าเงื่อนไขเยอะๆของมันเนี่ยมันก็จะแบบว่ายากพอสมควรนะครับผมแต่ต้องรอดูอีกทีนึงว่าจะได้ใช้หรือเปล่าละกันเนาะซึ่งส่วนตัวที่ผมอ่านคร่าวๆมาเนี่ยความน่าใช้น่าอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดแต้มเต็มสิบแล้วกันนะครับผมเออเจ็ดคะแนนเต็มสิบแล้วกันนะครับซึ่งอันนี้คือความอวย สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับผมสองแต้มด้วยซ้ำนะครับผมถ้าจริงๆคือให้คะแนนห้าคะแนนด้วยซ้ำนะฮะเออไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะครับถ้าเก่งมาแล้วติด meta มาผมก็ต้องกล่าวขอโทษด้วยละกันนะฮะ <laughs> และอย่างที่บอกไปเลยนะครับถ้าผมแปลผิดตรงไหนก็ต้องกล่าวขอโทษด้วยละกันนะผมถ้าเพื่อนๆคิดว่าตรงนี้แปลผิดก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะปักหมุดให้เลยละกันนะทุกคนนะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับผมว่าตอนนี้นะครับผม top เซิร์ฟเขาใช้งานหรือเปล่านะทุกคนนะมาดูซิ top หนึ่งก็ยังไม่มีคนใช้นะครับผม top ที่สองมีหรือยังครับผมที่สองก็ยังไม่มานะครับผมที่สามก็ยังไม่มีนะครับผมที่สี่ก็น่าจะยังไม่มีแน่นอนนะครับดูจากทรงแล้วโอเค ที่ ห้า ก็ยังไม่มีเหมือนกันนั่นเองนะครับผมโอเค ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ผมก็มีประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับการแปลสกิลเสี่ยวไป๋แล้วกันนะครับผมซึ่งความน่าใช้ก็อยู่ประมาณ เจ็ด แต้มแล้วกันนะทุกคนนะเต็ม สิบ แล้วกันนะครับผมโอเค และเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ถ้าถ้าเพื่อนๆอยากเห็นผมแปลสกิลอะไรอีกนะครับผมที่อยู่ในเซิร์ฟจีนก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาแปลให้แล้วกันนะครับผมตัวละครตัวนี้ยังไม่ได้แปลเลยนี่หว่าเดี๋ยวก็จะมาแปลให้ละกันนะครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.